สวัสดีครับ FC ครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกุมารทองรุ่นพิพิธภัณฑ์ฐาน 2 นะครับ สร้างปีพศ 2553 นะครับ กุมารรุ่นนี้สร้างตอนก่อนน้ำท่วมนะครับ ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ย้อนยุคพิพิธภัณฑ์ฐานเป็นเลข 2 นะครับ ถ้ากางเกงสีน้ำเงินฐานแดงสร้างจำนวน 596 องค์นะครับ จะมีตอกกระต่ายบนเลข 2 แล้วก็เลขไทยด้านขวานะครับจำนวนการสร้างนะครับ แล้วก็รุ่นนี้สร้างน้อยหน่อยครับ เป็นฝังพลอย 50 องค์นะครับ ตอกยอยักษ์กับกระต่ายนะครับ แล้วก็ตาปั๊ม3ตานะครับ พลอยนะครับ รุ่นนี้ฝังพลอยสร้างประมาณ 50 องค์นะครับ จะบอกว่ากุมารพิพิธภัณฑ์นะครับ รุ่นนี้นะครับ เสริมมีเยอะนะครับ แล้วก็พวกที่แอบอ้างนะครับ ขนาดผมนะครับ ไปเฝ้านะครับ ไปเช่านะครับ ยังได้แค่คนละไม่กี่องค์นะครับ คนละ2องค์ 3องค์ 4องค์บ้าง 5องค์ 10 องค์ไม่เกินเนี่ยเต็มนี่นะครับ ก็ยังไงก็ศึกษาให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปนะครับ ลงโค้ดลงอะไรให้ดูนะครับ ก็ศึกษาให้ดีนะครับ อะไรที่ผมพอจะชี้แนะแนะนำได้ก็ลองอ่านดูฟังดูนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับ ผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แย้มนะครับ ยังไงก็เราช่วยเผยแพร่บารมีหลวงปู่แย้มนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ